มาถึงประเด็นที่เราก็จั่วหัวเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้กรณีของ WARRIX Sport
ครับ
ก็มีเหตุการณ์ชวนให้น่าฉงนงงวยเกิดขึ้นนะครับกรณีที่ทาง
ครับ
WARRIX เอง มีการไปขายหุ้นต้องบอกว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ของ WARRIX นะฮะ มีการขายหุ้น WARRIX เนี่ย ให้กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ครับ
เป็นการทำรายการนอกตลาดหลักทรัพย์
อืม
นะฮะ ที่ราคา discount ด้วย
อือฮึเออ
ถ้าเทียบกับราคาปิดณวันทำรายการ
อา
อันนี้คือประเด็นฉงนเรื่องที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ทำไมต้องไปขายนอกตลาด
อืมทำไมต้องขายนอกตลาด
นะฮะ
ครับ
สาเหตุที่ต้องถามว่าทำไมต้องไปขายนอกตลาดนั้นก็สืบเนื่องจากว่าการขายหุ้น นอกตลาดเนี่ยผู้ขายมีหน้าที่ต้องชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
อืม
แล้ว forward จะไปขายนอกตลาดทำไม
อาเออๆๆ
มันต้องมีอะไรในกอไผ่สิแบบนี้
<chuckles> ใช่เพราะโดยปกติทั่วไปนะเขาจะ Big Lot กันในกระดาน ถูกเปล่าครับ
โดยเฉพาะเมื่อเป็นการเปิดทางให้
อือฮึ
พันธมิตรเข้ามา
ครับ
ร่วมเป็นพันธมิตรได้จริงๆนะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ทำรายการผ่าน Big Lot ทั้งนั้นแหละ
อาใช่ๆ
นะฮะผ่าน Big Lot เพื่อหนึ่งได้ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี
อืมใช่
2.
ครับ
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสต่อการทำธุรกรรมซื้อขาย
อืม อาๆๆๆ
ที่ต้องกล่าวเช่นนี้ก็สืบเนื่องจากว่า วันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือ 23 สิงหาคม
ครับ
ก็มีรายงานข่าวออกมาจากทาง WARRIX เอง
อือฮึ
นะฮะที่บอกว่ามีการประกาศ จับมือกับ High-Tech Apparel
อา
High-Tech Apparel เนี่ยเขาก็เป็นผู้ผลิตเสื้อผ้าแบบ OEM
อือฮึ อาใช่
นะให้กับแบรนด์อย่าง North Face ให้กับแบรนด์อย่าง
อืม
Nike
อาใช่
ก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่
เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่
ฉะนั้นการที่ WARRIX ประกาศความร่วมมือกับ
อือฮึ
High-Tech Apparel ตรงนี้เนี่ยมันก็ถือเป็นภาพลักษณ์ที่ดี
ครับ
ที่สะท้อนได้เห็นถึงศักยภาพของตัว WARRIX Sport เอง
อืม
นะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยพอเราจับ ประเด็นข่าวตรงนั้นมาเชื่อมโยงกับธุรกรรมซื้อขายหุ้นเนี่ยเพราะปรากฏว่าคนที่จำหน่ายหุ้นออกไปนั่นคือวิสันวรรณศักดิ์ศรีสกุล
อือฮึ ครับ
ก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่ง
อะฮะ
เป็น CEO และเป็นกรรมการของ WARRIX Sport
ครับ
3 หมวกนะ
อาๆสามหมวกสามหมวก
เป็นผู้ขายหุ้นนอกตลาดเนี่ย
อือฮึ
ให้กับบริษัท High-Tech Apparel
อืม
นะฮะขายออกไป
ครับ
14,942,530 หุ้น
ครับ
คิดเป็นสัดส่วน 2.49%
อา
นะฮะ
ครับ
ผู้ซื้อก็คือ High-Tech Apparel
อา
แล้วก็ตามข่าวเขาบอกว่าที่ High-Tech Apparel มาซื้อหุ้นก็เพราะจะมาเป็น
ครับ
strategic partner
อาใช่ๆครับ
นะอันนี้ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2ทาง
ครับ
WARRIX โดยคุณวิสันเนี่ย ก็ได้มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เกี่ยวกับหุ้น ที่นำไป ฝากไว้เป็นหลักประกัน
อืม
กับคัสโตเดียนแห่งหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าหุ้นเนี่ยมันหายไป15ล้านหุ้น
อืม15 ล้านหุ้น
หายไปดื้อๆอันนี้เขากล่าวอ้างขึ้นมานะ
ครับ
บอกเอ้ยอยู่ๆหุ้นมันหายไปเขาก็มีการไปดำเนินการทางกฎหมายเพื่อได้ติดตามหุ้นหายไปนะแล้วจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าคัสโตเดียนที่ถือหุ้นอยู่และถูกกล่าวอ้างถึงนั้น
ครับ อือฮึ
ก็คือ Deutsche Bank
อืม
นะฮะเป็น Deutsche Bank Singapore
ครับ ครับ
ที่มาเป็นคัสโตเดียน ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ มันฟังดูแล้วมันน่าจะมีอะไร เร้นลับ
<chuckles>
นะหรืออะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ ข้างหลัง
ครับ
ดูแล้วมันผิดไปจากปกติวิสัย
ครับ
โดยสิ้นเชิงเอาละครับโปรยหัวกันเอาไว้ตรงนี้
อืม
อย่างไรก็ดีช่วงบ่ายวานนี้เนี่ยเข้าใจว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เรียกให้ WARRIX Sport นั้น มีการชี้แจงแถลงไขข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ อือฮึ
เกี่ยวกับรายละเอียดของการจำหน่ายหุ้น
ครับ
นะ เพราะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ทางคุณวิสารผู้ขายเขาแจ้งตลาดแต่ไม่ได้ระบุรายละเอียด
อา
ว่าขายอย่างไร
อาๆใช่ตอนเช้านะ
นะฮะ และภายหลังเขามีการแจ้งต่อกลต.
ครับ
นะฮะรายงานกลต.ออกมาปรากฏระบุว่าเป็นการขายหุ้นนอกตลาดตลาดหลักทรัพย์จึงตั้งคำถามไปอีก
อือฮึ
นะฮะเพื่อให้มีการตอบอย่างเป็นทางการว่าไอ้ที่ขายเนี่ยขายออกไปแบบไหนลักษณะใด
ครับ อาๆ
นะก็มีการแก้ไขหนังสือแจ้งตลาดเรื่องของการ แจ้งการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นฉบับแก้ไขโดยระบุว่าการขายหุ้นของนายวิสันเนี่ยเป็นการทำรายการผ่านศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัด หรือ TSD
อืม
โดยมี High-Tech Apparel นะฮะ เป็นผู้ซื้อหุ้นในสัดส่วนเนี่ย 2.49%
ครับ
ผมว่า keyword เนี่ยมันอยู่ตรงที่ทำรายการผ่านศูนย์รับฝาก
อือฮึ
ก็คือ TSD เนี่ยแหละ
อือฮึครับ
สำหรับผู้สันทัดกรณี
ครับๆ
เขาก็จะรู้ได้ในทันทีว่าไอ้การโอนหุ้นผ่าน TSD
ครับ
มันต้องมีที่มาที่ไป
อืม
อย่างไร
<chuckles> เออๆ
มีเหตุผลอะไรถึงต้องไปโอนหุ้นที่ TSD
อือฮึ
โอนหุ้นที่ TSD เนี่ยคือการใช้ใบหุ้นโอนกันเลยนะ
อ๋อใบหุ้นเลยนะเออใบหุ้น
งั้นการใช้ใบหุ้นโอนเนี่ย
ครับ
นั่นแปลว่าอะไร
อือฮึ
นั่นแปลว่าเจ้าของใบหุ้นเดิมต้องมีการสลักหลัง
อ๋อ
สลักหลังเพื่อระบุว่าจะโอนหุ้นเนี้ยไปให้กับใคร
ครับ อือฮึ อ๋อ
และไอการสลักหลังเนี่ย
ครับ
มันเป็นส่วนหนึ่ง
อือฮึ
ของธุรกรรมประเภทใด
แน่นอนมันก็ต้องยืมกู้ยืมอะไรหรือเปล่า
มันใช้เป็นหลักประกันไง
อา
ใช้เป็นหลักประกันในการทำธุรกรรม
อาๆๆครับ
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงว่ามันเป็นธุรกรรมกู้ยืมเงิน
อืมอือๆๆๆๆกู้ยืมเงินเออ
บอกเลยถ้า
ครับ
2 ปีที่ผ่านมาเนี้ย
ครับ
เรามีนักข่าวประจำอยู่ที่ TSD นะ
<chuckles> เออ
ซึ่ง TSD เนี่ยอยู่ภายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยใช่ไหม
ๆอาใช่
สมมติเรามีนักข่าวที่ประจำ TSD เลย
อา
ไม่ใช่นักข่าวประจำตลาดนะ
อาๆประจำที่
นักข่าวประจำตลาดมีอยู่แล้ว
อา
ว่ากันไปแต่ถ้ามีนักข่าวประจำ
ครับ
TSD นะ
อือฮึ
เอาเป็นว่าช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี้ยเราก็คงจะได้เห็นหลายบุคคล
อืม <chuckles> หลายบุคคล
ที่เข้าออก
อะฮะ
ศูนย์รับฝาก TSD ตรงนี้เป็นว่าเล่น
เออๆๆๆๆครับ
นะฮะ ยกตัวอย่าง
ครับ
คุณแอนจักรพงศ์
อาเออจากคุณจักราจุฑาทิพย์เออ
ยกตัวอย่างคุณแดนปฐมวณิช
อาเออ ยกตัวอย่างอีกอย่างคุณ
ยกตัวอย่างหลินเคอร์นัว
อาหลิงเค่อนั่วอา
นะถ้าเรามีนักข่าวประจำอยู่ที่
ครับ
TSD เราคงได้พบเห็นบุคคลเหล่านี้อยู่บ่อยครั้งนะฮะเพราะมันก็ปรากฏชัดเจนในภายหลังว่า
อืมๆ
บุคคลเหล่านี้ที่เป็น นะฮะบางคนอาจจะเป็นทั้งผู้ถือหุ้นใหญ่และอาจจะเป็นผู้บริหารด้วย
ครับ
นะฮะหรือบางคนอาจจะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างเดียว
อือฮึ อา
ไม่ได้เป็นผู้บริหาร
อาครับ
นะฮะ คือมันก็ปรากฏชัดแล้วว่าบุคคลเหล่านี้มีปัญหาเรื่องหนี้สินส่วนตัว
อือฮึ
โด
อืม
ยมีการกู้ยืมเงินนอกระบบ
อือฮึ
โดยเอาหุ้น
ครับ
ของตัวเองเนี่ยไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ครับ อ๋อ
นั้นเมื่อมีการกู้ยืมเงินนอกระบบแล้วเอาหุ้นตัวเองไปเป็นหลักประกันเนี้ยมันก็ต้องมาเข้ากระบวนการนี้แหละ
อือฮึอืม
ผ่านศูนย์รับฝาก
อ๋อ
คือมันจะต้องมีการสลักหลังนะฮะเพื่อโอนให้กับเจ้าหนี้กรณีหากว่ามีการผิดนัดชำระหนี้หรือผิดเงื่อนไขของการกู้ยืม
อือฮึ อือฮึ อืมๆๆๆครับ
นะฮะก็ต้องให้เจ้าหนี้เขายึดบังคับหุ้นไป
อาๆ
ถูกไหมฮะนั้นไอการยึดบังคับใบหุ้น
ครับ อือฮึ
มันก็ต้องไปทำที่
TSD
เดียว
ที่เดียวเท่านั้นที่เดียวเท่านั้นเออ
นะอย่างที่บอกว่าผู้สันทัดกรณีพอเขาเห็นคำว่า TSD เท่านั้นแหละก็ถึงบางอ้อว่า
อา ครับ
ธุรกรรม
อือฮึ
ระหว่าง
อือฮึ
วิสันวนศักดิ์ศรีสกุลและ High Tech Apparel นั้นเนี่ย
ครับ
ที่มีรายงานข่าวว่าเป็นการเปิดทางให้ High Tech Apparel เข้ามาเป็น strategic partner
อือฮึ
มันน่าจะเป็นเหตุโอละพ่อ
อืม
เพราะดูจากปัจจัยแวดล้อมดูจากองค์ประกอบต่างๆแล้วมีโอกาสสูงแต่นี่ไม่ใช่การสรุปข้อเท็จจริงนะแค่มีโอกาสสูงที่ธุรกรรมระหว่างวิสันกับไฮเทคเนี่ย
อะฮะ ครับ อือฮึ
มันเป็นเพียงธุรกรรมกู้ยืมเงินโดยมีหุ้น WARRIX Sport เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพียงเท่านั้น
อืมอืมอันนี้น่าคิดนะแล้วเป็นอีกเหตุผลไหมว่าทำไมต้อง ขายนอกตลาดก็คือโอนนอกตลาด
ก็โอนนอกตลาด
กัน ก็โอนกันเอง
โอนที่ TSD นั่นคือขายนอกตลาด
อ่า
นะแล้วงานนี้พอมันมีการแจ้งรายการซื้อขายแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
นั่นก็แปลว่าถ้า เรื่องกู้ยืมเงินระหว่างวิสันกับไฮเทคเป็นเรื่องจริง
อือหือ
นั่นก็แปลว่าวิสันเนี่ยต้องไปผิดเงื่อนไขในการกู้ยืม
อืม
เจ้าหนี้เขาถึงต้องมีการยึดบังคับ
อ๋อ อ๋อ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 
หรือต้องพูดใหม่เจ้าหนี้เขาถึงมีการบังคับยึดหุ้น
บังคับยึดหุ้นอ่าเออเออเออ
เพราะมันมีรายการซื้อขายแล้วเด็กก็แจ้งตลาดแจ้งกลตแล้วไง
ครับ อ่าอ่า
ก็แปลว่าแบบนี้เนี่ยเขาต้องมีการบังคับยึดแล้วใช่ไหม
ครับ อ่าใช่ยึดแล้ว21สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วการกู้ยืมเงิน ในลักษณะนี้นะ
ครับ
มันจะเป็นการ กู้
ครับ
มันมี keyword อยู่ผมขออนุญาตดูสักครู่
ครับ
การกู้ยืมเงินในลักษณะนี้เนี่ยมักจะใช้วิธีการคิดอัตราส่วน การให้สินเชื่อโดยเทียบกับมูลค่าหรือที่เรียกว่า loan to value
อ่า loan to value
market rate ปัจจุบันเนี้ยถ้าหุ้นที่มัน shady shady หุ้นที่มัน grey grey หน่อย
ครับ
นะก็อาจจะ 50-50 คือ 2 เท่า
อ่าสองเท่า
นะ2 เท่าเช่นจะกู้100 ก็ต้องเอาหุ้นมูลค่า200
ครับ อือหือ
ล้าน
อ่าใช่200 ล้าน
ต้องเอาหุ้นมูลค่า200 ล้านมาวาง
อ่า อ่าเออครับ
เรทมันจะอยู่ประมาณนี้นะ
อือหือ
งั้นงานนี้บอกว่าโอ้โหดูจากราคาขายโดยเฉลี่ยเท่าไหร่นะ384ป่ะ
ครับ อ่า3.84
3บาท84 สตางค์อันนี้ราคาเฉลี่ยนะแต่ราคาปิดวันนั้นเนี่ย
ราคาเฉลี่ย ครับ
4บาท44 สตางค์
อ่า
เท่ากับ discount ไปกว่า 21%
อ่าใช่ประมาณนั้น
discount จากราคาปิดวันนั้นนะ
ครับ
แล้วต้องไปเสียภาษีอีกนะ
อ่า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  discount ไม่พอเสียภาษียอมเสียภาษีเพิ่มอีก
แล้วระดับ CEO
อืม
ของบริษัท
ครับ
ระดับผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทแน่นอนฮะอัตราภาษีเขาก็คงจะเป็นอัตราสูงสุดคือ 35%
อือหือโอ้โห
นะแล้วก็เสียภาษีเนี่ยคิดบนส่วนต่างของราคาต้นทุนกับราคาที่จำหน่ายไปซึ่ง
ครับ อือหือ
ไม่ชัดว่าต้นทุนเท่าไหร่แต่ก็ likely ว่าน่าจะเป็นราคาพา
อ่าราคาป่ะเออ
นะ โอเคฉะนั้นตรงนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตว่าการที่ไม่ยอมเปิดเผย
ครับ
นะฮะต่อทางการตั้งแต่แรกว่าเป็นการซื้อขายผ่านศูนย์รับฝากหลักทรัพย์เพื่อที่ต้องการจะปกปิด นะฮะเรื่องการกู้ยืมหนี้นอกระบบหรือไม่
อืม อืม
อันนี้ตั้งเป็นคำถาม
ครับ
เพราะพอเมื่อตลาดเขาไล่ขยี้
อ่าฮะ
นะไล่บทขยี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องคายออกมานะฮะ ก็เป็นหนังสือเนี่ยฉบับแก้ไขที่แจ้งออกมา
อืมต้นชั่วโมง
เมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
อ่า
เราเองก็เลยหยิบจับตรงนี้มาเป็นประเด็นนะฮะแล้วก็ตั้งคำถามต่อไปเพราะดูจากตัวอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วเนี่ย
ครับ อือหือ
รายใดไปโอนหุ้นที่ TSD
อืมอืม
สตอรี่มันมักจะไม่ค่อยสวย
<laughs> เออไม่ค่อยสวยนะจบไม่สวย
เนื่องจากว่าทำไมฮะ
ครับ
พอมันมี ปัญหา
อือฮึ
เรื่อง เจ้าของหุ้น
ครับ
หรือผู้บริหารบริษัทจดทะเบียน
อือฮึ
นะฮะต้องไปใช้บริการหนี้สินอะไรนอกระบบเนี่ย
ครับ
คือหนึ่งเลยมันก่อให้เกิด การสูญเสียความเชื่อมั่น
อือฮึ
ของนักลงทุนที่มีต่อบริษัทนั้นๆและสอง
อาใช่ ครับ
คือการที่ถูก บังคับยึดหุ้นในลักษณะนี้เนี่ย
ครับ อือฮึ
อันนี้จินตนาการตามนะ
ครับ
คือหากว่าเจ้าหนี้ผู้บังคับยึดมาเนี่ยเขาบังคับขายด้วยล่ะ
ครับ อืม
เขายึดมาแล้วเขาขายเลย
อืมๆๆเออ
ถ้ายึดมาแล้วขายเลยปรากฏว่ามันทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันทรุดฮวบฮาบลงมา
ครับ อือฮึ
แต่พอทรุดฮวบฮาบลงมานะฮะกลายเป็นว่า
ครับ
เจ้าของหุ้นคนเดิม
อือฮึ
นะฮะที่ไปกู้หนี้นอกระบบ
ครับ
ปรากฏว่าไอ้หุ้นที่เหลืออยู่ก็เป็นหุ้นที่ใช้บัญชีมาจิ้นถืออยู่อีก
อืม โอ้โฮ ครับ
นึกสภาพออกไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาหลังจากนั้น
โอ้ก็เราได้เห็นมาหลายหุ้นแล้วนะ มันจะถูกขายลงมาอีกไง
force แล้ว force อีก force ต่อเนื่อง
อา อาใช่
force กันหลายชั้นหลายซ้อนหลายทอด
อาๆใช่
force ไป force มา
ครับ
อ้าวคนที่ถืออยู่
ครับ
นักลงทุนที่ถืออยู่ตามปกติวิสัย
ครับ อือฮึ
ก็พลอยต้องขายลดความเสี่ยงกันออกมาด้วยทีนี้มันกลายเป็นขายทุกปาร์ตี้
ครับ
ขายทุกรูปแบบมีทั้ง force
อือฮึ
นะหุ้นไหนใหญ่หน่อยอาจจะโดน short ซ้ำด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
นี่แหละมันเป็นปรากฏการณ์ที่เราจึงต้องเฝ้าติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดเพราะเอาแค่ในห้วงเวลานะฮะ 7-8 เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือปีนี้
อือฮึ
มันเกิดกี่เหตุแล้วล่ะ
โอ้โฮ <chuckles>
มันมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
กี่ครั้งแล้ว
โอ้นะหลายหุ้นหลายครั้งเลยนะ 3-4
เอาเฉพาะแค่ปีนี้นะ
อาก็เริ่มตั้งแต่เนี่ยสบายEA YGG NRF ที่เห็นชัดๆเลยนะ เนี่ยสี่ดีลแล้วนะที่เห็นเป็นชัดๆในช่วงที่ผ่าน
เอาเฉพาะแค่ปีนี้นะ
อาแค่ปีนี้นะครับ
โอ้โห
โอ้โฮนะครับอืม
นี่ฮะ พอมันเจอเหตุอย่างนี้มันก็ต้องรีบ
อืม
ส่งสัญญาณให้นักลงทุนสักนิดหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่า
อืม ครับ
มันก็ยังไม่มีการสรุปข้อเท็จจริงใดๆนะฮะว่ามันเป็นการกู้ยืมเงินแต่
ครับ อือฮึ
แววมันออก
<chuckles> แววมันออกเออ
แววมันออก
อาๆนะครับ
ทำไมฮะเพราะเขาก็มีเรื่องที่หุ้นหายที่มันยังเป็นเรื่องฉงนอยู่ใช่ไหม
อือฮึ อาใช่
ว่าหุ้นมันหายไปได้ยังไงจากคัสโตเดียน
ครับ
ไอ้หุ้นหายเนี่ยเขาก็ชี้แจงไว้ตรงไปตรงมาว่าเขาเนี่ยมีการเอาหุ้นไปฝากคัสโตเดียนเป็นหลักประกัน
อืม
นะฮะสำหรับการกู้ยืมเงิน
อาใช่
ซึ่งเจ้าตัวคุณวิสันก็อ้างว่ายังไม่เคยผิดนัดชำระเงินกู้แต่เหตุใดหุ้นถึงหายจากคัสโตเดียนไป15ล้านหุ้น
อืม อืมเออ
นี่แปลว่ามีพฤติกรรมไง
อาๆๆๆๆครับ
มีพฤติกรรม ที่บ่งบอกว่า
อืม
ธุรกรรมระหว่างคุณวิสันกับไฮเทคเนี่ยมันอาจจะเป็นการกู้ยืมเงินก็ได้
อืมอืมอืมเออเออ
ถูกไหมฮะแล้วซ้ำร้ายถ้าเราไปตรวจดูการถือครองหุ้นด้วย
ครับ
margin ของหุ้นบริษัทต่างๆนะ
ครับ
ต้องบอกว่า WARRIX Sport ติดอยู่ใน top chart
อือฮึ
ของหุ้น
ครับ
ที่มีสัดส่วนการถือครองด้วย margin สูงที่สุด
อืม
ของ WARRIX เนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ 23.79% 142.76 ล้านหุ้น
จากจำนวนหุ้นทั้งหมด
อือฮึ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
ถือครอง
ครับ
ด้วย margin
Margin
ตรงนี้ไม่แน่ชัดว่าเป็นผู้ถือหุ้นรายใดบ้างของ WARRIX ที่ถือ margin
ครับ
ที่ใช้ margin ถือหุ้น WARRIX อยู่
อ่าอ่าอ่าครับ
นะแต่ถ้าคิดกันเล่นๆ
อือฮึ
คิดกันเล่นๆ
ถ้าคิดเล่นๆนะ
ในส่วนของ
อือฮึ
120 ล้านหุ้นที่เอาไปฝากไว้ที่ custodian
ฮะ
เพื่อเป็นหลักประกันในการกู้เงินนอกระบบนั้นเนี่ย
อือฮึ
ที่กล่าวอ้างว่าหายไป15 ล้านหุ้นใช่ไหม
ครับอือฮึ
รวมกันตรงนี้หุ้นที่เหลืออยู่105บวกกับอีก15ที่หายไปเท่ากับว่าส่วนที่เอาไปตึงไว้ตรงนี้120
ครับ
ล้านหุ้นนะ
อ่า
120 ล้านหุ้นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ตกประมาณ 20%
กว่าเนาะ
เออเออ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 120
ผมว่ากว่านะ
อ่าอ่าอ่า
ผมว่ากว่านะ
ครับอือฮึ
ฉะนั้นเอาล่ะก็ let's say 20 กว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ฉะนั้นไปบวกรวมกับ margin สมมุติว่า
ครับ
การรายงาน margin ตรงนั้นมันเป็นของคุณวิสันทั้งหมดอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะ
อ่า 23.79%
ก็ตีเป็น24ละกัน
อ่า
24บวก20 ก็
ครับ
44% แล้วนะ
อืม 44%
44% นะ
ครับ
มีกรณี ที่ไป ทำธุรกรรมกับไฮเทค
ครับ
อีกประมาณ 2.5%
อ่าอ่า
เมื่อสักครู่เท่าไหร่แล้วนะ
44
44 บวกไปอีก 2.5 ก็เป็น
2.5 ก็เป็น 46อ่าอ่า
46.5 แล้วไปดูโครงสร้างการถือหุ้น
ครับ
UBS AG Singapore Branch
ครับ
เป็นผู้ถือหุ้นอันดับ 9 อีก 1.5% เมื่อกี้
อืม
46.5 ใช่ไหม
ครับ
บวกไปอีก 1.5%
ก็ประมาณ
กลายเป็น 48% นะฮะ
48% ครับ
เพราะว่าในส่วนของ UBS ตรงนี้เขาก็ระบุชัดเจนว่าเป็นคุณวิสันนะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นคุณวิสันนะที่ใช้ custodian ตรงนี้ถืออยู่
ครับ อืม
ซึ่ง custodian ตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกใช้เป็นหลักประกันสำหรับการกู้ยืม เงินอีกหรือเปล่าแต่
อือฮึ
บนสมมติฐานว่าใช่
ครับอือฮึ
รวมกันทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
ที่ใช้ margin หรือที่นำไปเป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงินนอกระบบคือเรียกว่าหุ้นที่มีภาระก็แล้วกัน
ครับ อ่าอ่าอ่า
ของคุณวิสันเนี่ยรายงานล่าสุด
อือฮึ
ปัจจุบันเขาถือหุ้นอยู่ 31% นะ
อ่า31% อ่า31%
31% นะ
ครับ
เอาแค่ตรงนี้มันเกินไปแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
เพราะเมื่อกี้เราบวกกันได้เท่าไหร่
สี่ 48ใช่48%
48% ใช่ไหม แต่จุดที่น่าสนใจ
อือฮึ
โครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่
อือฮึ
ก่อนการ ปรับเปลี่ยนโครงสร้างล่าสุด
ครับ
เนี่ยคืออ้างอิงณวันที่ 21 สิงหาคมนี้ท่านผู้ชม จดเอาไว้ให้ดี
ครับ
ณวันที่ 21 สิงหาคมวิสันเหลือหุ้น WARRIX Sport อยู่ 31.11% เทียบกับโครงสร้างก่อนหน้า
อืมอืมอืม ครับ
ณวันที่ 14 มีนาคม
อ่า
ปีนี้
ครับ
วันนั้นเนี่ยวิสันยังถือหุ้นอยู่ 53.64% คำถามคือเวลาผ่านไปประมาณ
อืม
5 เดือน หุ้นของวิสัน
อือฮึ
หายไปไหน
ครับ
32%
อืมนั่นน่ะสิ
ขออภัย 22% หุ้นวิสันหายไปไหน
อ่า22 22
22%
อืมเออหายไปไหน
เยอะนะ
อ่า
จาก 322 ล้านหุ้นโดยประมาณ
ครับ
เหลืออยู่ 187 ล้านหุ้น
อืม อืมเออเออนะฮะ
หุ้นมันหายไปไหน
อืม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 
ก็ดูแล้วเนี่ย
ครับ
สถานการณ์ของคุณวิสันเองน่าจะไม่ค่อยสู้ดีอันนี้ส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัท
อือฮึ
แต่มันจะมาเกี่ยวพันกับหุ้นของบริษัทในเรื่องของความเชื่อมั่น
อือฮึ
และเซนติเมนต์
อ่าใช่
นะฮะที่นักลงทุนเขา
ครับ
รู้สึก
อือฮึ
นะและเขาสะท้อนออกมา ก็ดูแล้วเป็นหนึ่งในหุ้นที่อาจจะต้องเฝ้าระวังไว้สักนิดหนึ่ง
อือฮึ
โอ้โห
ครับ
นี่ 53 54% เหลือแค่ 31% นะ
อ่า
และเดี๋ยวยังไม่รู้ถ้ามันต้องมีการอัปเดต
อือฮึใหม่อีกอะ
โครงสร้างผู้ถือหุ้นใหม่อีก
เออ
หุ้นที่ถืออยู่ภายใต้ชื่อวิสันจะเหลืออยู่เท่าไหร่
อืม
โอ้โหพี่สุประชัย
ครับ
ไม่น่าเชื่อ
ฮะ
ไม่น่าเชื่อ บวกลบคูณหารออกมาแล้ว
อือฮึ
โอ้โหเป็นไปได้สูงนะ
อือฮึ
ว่าหุ้นที่เขาถืออยู่ทั้งหมดมันเป็นหุ้นที่มีภาระนะ
อืมเออเนี่ยถ้า
หุ้นที่มีภาระคือหุ้นที่ถูกนำไปเป็นหลักประกันไง
อือหือเออทำไมเนาะ เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าไอ้ราคาที่ปรับตัวมา2วันทำการติดๆเนี่ยประมาณสักณล่าสุดนะ15-16%คุณวาฮะ ลงมาแบบนี้ ชักขนลุกเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ
ชักขนลุกนะชักขนลุกนะครับ